Mansa Musa กษัตริย์ผู้ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ตอนที่ หนึ่ง อาณาจักรมาลีและการขึ้นครองราชย์ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงบุคคลที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อ แต่เป็นคนที่รวยที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ รวยกว่าบิลเกตส์ เจฟเบโซส หรือเศรษฐีสมัยใหม่คนไหนๆ นั่นก็คือ Mansa Musa กษัตริย์แห่งอาณาจักรมาลี Mansa Musa หรือชื่อเต็มว่ามูซาไอออฟมาลี ครองราชย์ในช่วงปีคศ หนึ่งสามหนึ่งสอง ถึง หนึ่งสามสามเจ็ด ในสมัยที่อาณาจักรมาลีเป็นจุดศูนย์กลางการค้าทองคำและเกลือที่สำคัญที่สุดในโลก ก่อนที่เราจะพูดถึง Mansa Musa เราต้องเข้าใจอาณาจักรมาลีก่อน มาลีตั้งอยู่ในแอฟริกาตะวันตก ครอบคลุมพื้นที่ของประเทศมาลี เซเนกัล มอริตาเนีย กินี กัมเบีย กินีบิสเซา ไนเจอร์ และบูกินาฟาโซในปัจจุบัน อาณาจักรมาลีเริ่มต้นในศตวรรษที่ สิบสาม โดยซุนดิยาตาเคตะ ผู้ก่อตั้งราชวงศ์เคตะ ซุนดิยาตาสามารถรวมชนเผ่าต่างๆ เข้าด้วยกัน และสร้างอาณาจักรที่แข็งแกร่ง สิ่งที่ทำให้มาลีมีอำนาจคือตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม อาณาจักรมาลีอยู่บนเส้นทางการค้าข้ามซาฮารา ที่เชื่อมแอฟริกาตะวันตกกับแอฟริกาเหนือและตะวันออกกลาง มาลีควบคุมเหมืองทองคำสำคัญสำคัญในแบมบุกและบูเร รวมถึงเหมืองเกลือในทาคาซา เกลือในสมัยนั้นมีค่าเทียบเท่าทองคำ เพราะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต โดยเฉพาะในภูมิอากาศร้อน การค้าในมาลีทำแบบแลกเปลี่ยน ทองคำกับเกลือ กับงาช้าง กับผ้า กับม้า สินค้าเหล่านี้ถูกขนส่งโดยขบวนอูฐข้ามทะเลทรายซาฮารา Mansa Musa เป็นหลานชายของซุนดิยาตะเคตะ เขาขึ้นครองราชย์เมื่อปีคศ หนึ่งสามหนึ่งสอง หลังจากที่กษัตริย์องค์กร คืออาบูบาคัรสองหายตัวไปในการเดินทางสำรวจมหาสมุทรแอตแลนติก เมื่อมูซาขึ้นครองราชย์เขาได้รับมรดกอาณาจักรที่มั่งคั่งและแข็งแกร่งแล้ว แต่เขาสามารถขยายอำนาจและความร่ำรวยให้มากขึ้นไปอีก มูซาขยายอาณาเขตไปทางตะวันออก ยึดครองเมืองสำคัญสำคัญเช่น ทิมบุกทู และกาว ที่เป็นจุดศูนย์กลางการค้าและการศึกษา เขายังปรับปรุงระบบการปกครอง สร้างกองทัพที่แข็งแกร่ง และพัฒนาระบบการค้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สิ่งสำคัญคือ มูซาเป็นมุสลิม และเขาส่งเสริมศาสนาอิสลามในอาณาจักร โดยสร้างมัสยิด โรงเรียน และเชิญนักปราชญ์มุสลิมมาสอน กรื่น ตอนที่ สอง การเดินทางฮัจญ์ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ ในปีคศ หนึ่ หนึ่งสามสองสี่ ถึง หนึ่งสามสองห้า MansaMusa ตัดสินใจเดินทางไปฮัจญ์ที่เมกกะ การเดินทางครั้งนี้กลายเป็นหนึ่งในการเดินทางที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เพราะการแสดงศรัทธา แต่เพราะการแสดงความร่ำรวย ขบวนของ Mansa Musa ประกอบด้วยคนกว่า หกหมื่น คน รวมถึงข้าราชการ ทหาร นักปราชญ์ แพทย์ พ่อครัว และคนรับใช้ มีอูฐ แปดหมื่น ตัว แบกสินค้าและเสบียง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ มูซานำทองคำไปด้วยจำนวนมหาศาล มีทาสคน ห้าร้อย คน แบกทองคำคนละ หก ปอนด์ มีอูฐอีก หนึ่งร้อย ตัว แบกทองคำตัวละ สามร้อย ปอนด์ นอกจากทองคำแล้ว ขบวนยังมีอาหาร น้ำ เสื้อผ้า อาวุธ และสิ่งของต่างๆ เพื่อใช้ในการเดินทางที่ยาวนานกว่า หนึ่ง ปี เส้นทางจากมาลีไปเมกกะ ต้องผ่านทะเลทรายซาฮารา ผ่านอียิปต์ แล้วข้ามทะเลแดงไปยังอาหรับ เป็นการเดินทางที่ยากลำบากและอันตราย เมื่อขบวนของ Mansa Musa มาถึงไคโร เมืองหลวงของอียิปต์ ผู้คนต่างตะลึงกับความอลังการ ไคโรในสมัยนั้นเป็นเมืองที่ร่ำรวยและมีอารยธรรมสูง แต่ยังไม่เคยเห็นความร่ำรวยมากเช่นนี้ Mansa Musa อยู่ในไคโรสามเดือน เขาพบกับสุลต่านแห่งอียิปต์และให้ทองคำแก่ข้าราชการ นักปราชญ์ คนจน และทุกคนที่เขาพบ การให้ทองคำของมูซามากจนเกินไป ทำให้ราคาทองคำในไคโรและอเล็กซานเดรียตกลง สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่ฟื้นตัวเป็นเวลา สิบ ปี นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่คนเพียงคนเดียวสามารถเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจของภูมิภาคทั้งหมดได้ เรื่องราวของความร่ำรวยของ Mansa Musa แพร่กระจายไปทั่วโลกอิสลาม และแม้แต่ยุโรป พ่อค้าและนักทำนานำเรื่องราวกลับไปยังบ้านเกิด ในแผนที่คาทาแลนแอตลาสที่สร้างในปีคศ หนึ่งสามเจ็ดห้า MansaMusa ถูกวาดให้ปรากฏนั่งบนบัลลังก์ถือก้อนทองคำในมือ พร้อมคำอธิบายว่าเป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยและมีเกียรติที่สุดในดินแดนนี้ หลังจากฮัจญ์ Mansa Musa เดินกลับมาลี แต่เขาต้องกู้เงินระหว่างทางเพราะให้ทองคำไปมากเกินไป นี่เป็นครั้งแรกที่มันซาต้องกู้เงิน และก็เป็นครั้งสุดท้ายด้วย ตอนที่สอง การพัฒนาการค้าและการศึกษา หลังกลับจากฮัจญ์ Mansa Musa ใช้ชื่อเสียงที่ได้จากการเดินทางในการพัฒนาอาณาจักร เขาส่งเสริมการค้ากับแอฟริกาเหนือและตะวันออกกลางมากขึ้น มูซาเข้าใจว่าการค้าคือหัวใจของความร่ำรวย เขาปรับปรุงเส้นทางการค้า สร้างสถานีพักสำหรับขบวนคาราวาน และให้ความปลอดภัยแก่พ่อค้า เขาสร้างระบบการเก็บภาษีที่มีประสิทธิภาพ โดยเก็บภาษีจากทองคำ เกลือ งาช้าง และสินค้าอื่น ๆ ที่ผ่านดินแดนมาลี มูซายังควบคุมการผลิตทองคำอย่างเข้มงวด เขาประกาศให้เฉพาะเศษทองคำเท่านั้นที่สามารถขายได้ ส่วนก้อนทองคำขนาดใหญ่ต้องส่งให้กษัตริย์ เพื่อรักษาราคาทองคำไม่ให้ตกต่ำ นอกจากการค้าแล้ว มูซายังใส่ใจการศึกษาเป็นอย่างมาก เขาส่งเสริมการเรียนรู้และเชิญนักปราชญ์จากแอฟริกาเหนือและตะวันออกกลางมาสอน ทิมบุกทูในสมัยของมูซากลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่สำคัญของโลก มี University of Sankore ที่มีนักศึกษา ยี่สิบห้าพัน คน มีหนังสือในห้องสมุดกว่า เจ็ดแสน เล่ม มหาวิทยาลัยนี้สอนวิชาต่างๆ เช่น ศาสนาศึกษา คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ การแพทย์ กฎหมาย และปรัชญา นักศึกษามาจากทั่วแอฟริกาและตะวันออกกลาง มูซาสร้างมัสยิดมากมาย โดยเฉพาะจิงเกเนเบอร์มอสในทิมบุกทูที่สร้างในปีคศ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด มัสยิดนี้ยังคงมีอยู่จนทุกวันนี้ และเป็นมรดกโลกของยูเนสโก เขายังสร้างซังคอเรมอสและซีดียะยามอสที่กลายเป็นศูนย์กลางการศึกษาและการศาสนา การส่งเสริมการศึกษาของมูซาทำให้มาลีกลายเป็นแหล่งความรู้ที่สำคัญ หนังสือและต้นฉบับจำนวนมากถูกคัดลอกและเก็บรักษาไว้ในทิมบุกทู ตอนที่ สี่ มรดกและความเสื่อมสลาย MansaMusa ปกครองอาณาจักรมาลีเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี จนถึงปีคศ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ช่วงที่เขาปกครองเป็นยุคทองของมาลี มีความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง และมีชื่อเสียงไปทั่วโลก การคำนวณความร่ำรวยของ Mansa Musa เป็นเรื่องยาก เพราะส่วนใหญ่เป็นทองคำและสินค้าแทนเงิน แต่นักประวัติศาสตร์เศรษฐกิจประเมินว่าเขามีมูลค่าสินทรัพย์ประมาณ สี่ร้อย พันล้านดอลลาร์ในค่าเงินปัจจุบัน แต่การประเมินนี้อาจต่ำเกินไป เพราะมูซาควบคุมเหมืองทองคำและเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลก รวมทั้งเส้นทางการค้าที่สำคัญ ความร่ำรวยของเขาอาจมากกว่าที่คิด หลังจากมูซาเสียชีวิต อาณาจักรมาลีเริ่มเสื่อมสลาย ลูกหลานของเขาไม่สามารถรักษาความแข็งแกร่งของอาณาจักรได้ เกิดการแบ่งแยกและสงครามกลางเมือง อาณาจักรซองไคที่อยู่ทางตะวันออกเริ่มแข็งแกร่งขึ้น และยึดเมืองสำคัญสำคัญของมาลี เช่น ทิมบุกทู และกาว ในศตวรรษที่ สิบห้า การค้นพบอเมริกาในปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และเส้นทางการค้าทางทะเล ทำให้เส้นทางการค้าข้ามซาฮาราสูญเสียความสำคัญ มาลีสูญเสียรายได้หลักจากการเก็บภาษีการค้า ในที่สุด อาณาจักรมาลีถูกอาณานิคมฝรั่งเศสยึดครองในศตวรรษที่ สิบเก้า และกลายเป็นส่วนหนึ่งของเฟรนช์ซูดาน แม้ว่าอาณาจักรมาลีจะล่มสลาย แต่มรดกของ Mansa Musa ยังคงอยู่ เขาพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าแอฟริกามีอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ มีความร่ำรวย และมีการพัฒนาทางวัฒนธรรม ทิมบุกทูในสมัยของมูซาเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่สำคัญ เท่ากับแบกแดดหรือคอร์โดบา มีการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างแอฟริกา อาหรับ และยุโรป ต้นฉบับหลายพันเล่มที่เก็บรักษาไว้ในทิมบุกทูยังคงมีอยู่จนทุกวันนี้ เป็นหลักฐานของความเจริญรุ่งเรืองทางวิชาการในสมัยนั้น เรื่องราวของ Mansa Musa ช่วยเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับแอฟริกา จากทวีปที่ถูกมองว่าล้าหลัง เป็นทวีปที่มีประวัติศาสตร์อันรุ่งเรือง วันนี้ Mansa Musa ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ เรื่องราวของเขาได้รับการสอนในโรงเรียนทั่วโลก สิ่งที่เราเรียนรู้จาก Mansa Musa คือ ความร่ำรวยไม่ได้อยู่ที่ตัวเงิน แต่อยู่ที่การใช้ความร่ำรวยให้เกิดประโยชน์ เขาใช้เงินทองในการส่งเสริมการศึกษา การค้า และการศาสนา มูซาแสดงให้เห็นว่าผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่สะสมความร่ำรวยไว้กับตัวเอง แต่เป็นคนที่ใช้ความร่ำรวยเพื่อพัฒนาประเทศและประชาชน การเดินทางฮัจญ์ของเขาไม่เพียงแต่แสดงศรัทธา แต่ยังเป็นการทูตเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับโลกภายนอก และแสดงให้โลกเห็นความยิ่งใหญ่ของแอฟริกา Mansa Musa เป็นตัวอย่างของผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ เขาไม่เพียงแต่สร้างความร่ำรวย แต่ยังสร้างความยั่งยืนผ่านการศึกษา วัฒนธรรม และการค้า เรื่องราวของเขาเตือนเราว่าแอฟริกามีประวัติศาสตร์อันยาวนานและรุ่งเรือง และผู้คนแอฟริกันมีส่วนสำคัญในการสร้างอารยธรรมโลก สวัสดีครับ